ขอบคุณนะ เอาเข้ามานะอย่าลืมกดแชร์ออกไปเพียงคนละ
ทำไมได้ทำไม
9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
มันไม่ค่อย balance กันเลยอะ
นี่บ้านฟ้าไอ้บ้านอะไรบ้านอะไรผมโดนเล่นงานไปแล้วในตอนนี้เดี๋ยวต้องไปตั้งไอ้นี่ขึ้นมาใหม่บ้าน <laughs> ต้องไปสมัครใหม่บ้านน้ำเงินมาใหม่
บ้านน้ำเงิน
เอาเข้ามาเร็วเจ้าทั้งหลาย
บ้านน้ำเงินเขาจ้องที่จะ เขาเรียกอะไรปิดการมองเห็นของอาจารย์ท็อปอยู่ตลอดเวลา
ใช่
เขารู้ว่าอาจารย์ท็อปจะยิ่งใหญ่
<laughs> ไม่มีหรอกนะแค่นี้กูก็ไม่รู้จะไปใหญ่ตรงไหนกับใครแล้วเอาหนูนา ไหนหนูนาซื้อไว้28จะเป็นยังไงใช่ไหม
ฮะ
ก็น่าจะได้มาเล็กๆน้อยๆอ่ะนะ มันเป็นดอกผลเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ก็เนี่ยเขายื่นให้กันอยู่
พอได้อยู่มะแต่ได้ไม่มากนะ
อืม ได้รับ
ได้อยู่ เอาเร็วหนูนา
แต่มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆจริงๆอะเนาะ
เล็กๆน้อยๆ
เพราะว่าหกถ้วยเนี่ย นะ มันจริงๆมันเป็นไพ่เด็กอะ
เร็วเข้าสิเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
ไพ่ยิปซีจะมีความหมายแตกต่างกันนะคะ
เมื่อเจ้าแชร์ไปแล้วเจ้าก็จงแชร์กันออกไปอีก นะ
จะบอกว่าไพ่หกถ้วยเมื่อกี้มันความหมายคือ ย้อนไปอะไรเก่าๆเดิมๆก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความหมายของการ
ขอบคุณสำหรับหัวใจส้มเข้ามากัน
มันก็ไม่ใช่ความหมายของการถูกลอตเตอรี่อ่ะ
เร็วเข้า
หรือว่าถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
เร็วสิเจ้าทั้งหลาย เร่งเครื่องเร็วเบน
อาจารย์ท็อปขาใจจะขาด
ถามจะมีโชคเลยไหมหรือไม่ไหนดูให้
เบนถามจะมีโชค ไปแล้วอะ
ไหนดูดิจะมีโชคอะไรจะมีโชคหรือไม่
จาก
ในฝันหรือไม่
ตามเลขอะไรอะเลข
ในฝันดูให้
หรือฝันไหมคะ
มีโชคอยู่นะ
อ๋อมีอันนี้ดีมี
เบนนะมาหนูนาถามเข้ามาอีกแล้วหนูนา01หนูนาไม่ได้นะ01นะ
หนึ่งดาบ
หนึ่งดาบไม่ได้นะหนูนา ไหน
กิ่งกิ่งใจส้มพรุ่งนี้เจรจาสำเร็จไหมคะขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้จะเจรจาสำเร็จไหมสำเร็จนะ
สำเร็จค่ะอธิษฐานจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านหน่อย
ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
ไพ่เป็นไพ่อธิษฐานสมหวัง
เร็ว ได้เวลาแล้วเจ้าทั้งหลาย เข้ามากันได้แล้ว เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น